สวัสดีครับ พบกับผมเฒ่าบรรเทิง วันนี้มีพระเหมานะครับ ลองชมดูนะครับ
เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าครับ สวัสดีครับ พบกับผมเฒ่าบรรเทิงนะครับ พระชุดนี้ก็ไปช่วยเหมามานะครับ ก็เป็นบ้านเก่าเสาโย้เย้ครับนะครับ ก็ไปเหมามานะครับ ในราคาที่นะครับ ในราคาที่เรียกว่าก็พอสมควรนะครับ แล้วก็ได้ถาด <laughs> ได้ถาดเนี่ยนะครับ ถาดเนี่ยใบหนึ่ง ยังไงยังไงก็ได้ถาดแล้วครับท่านผู้ชม มาดูพระเหมากันนะ ทีละองค์ เริ่มจากองค์นี้ อ๋อ โอ้ องค์นี้นะครับ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า นี่ โอ้ย หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์สาด้วยนะครับ นอหลังแบบหลังแบบนะครับ เอาละครับ ดวงต่อไปดีครับ อ๋อนอ หลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อม โอ้ย เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า โอ้ หูเชื่อมด้วย เอาครับ โอ้โห เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า โอ้โห ชิ้นต่อไป หลายชิ้นหน่อย หลายชิ้นหน่อย โอ้ องค์นี้หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นะครับ รุ่นแรกสาด้วยนะครับ อันนี้อะไรอันเนี้ย โอ้ย นางกวัก นางกวักอุปคุตครับ เอ้ย ไม่ใช่อุปคุต นางกวักเขมร ทรงนี้นะครับ โอ้ นางกวัก นางกวัก ตูดมีเลขหนึ่งวะ ไม่มี อิ ถ้าไม่มีเลขหนึ่งจะเป็นเขมรไหมเนี่ย ดู แต่ว่านะครับ ดูหน้าตาก็นะครับ เป็นออกไปทางเขมรนะครับ ชิ้นต่อไป อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ หลวงปู่แก้ว เหรียญหล่อ หลังยัน โอ้ย ถ้าหลังยัน หลังยันนี้ก็ต้องดูอีกทีนะครับ นี่หลังยัน เหรียญหล่อนะครับ เอามีสมเด็จด้วย โอ้ สมเด็จ เกศบัวตูมนะครับโอ้ยเนื้อจัดเนื้อจัดจ้านนะครับ แน่โอ้โหข้างหลังสุดสวย อะไรอีกชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนี่โอ้ยหลวงปู่ทวด โอ้โหนี่เนื้อสวย สงสัยจะได้ดีกับองค์นี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อนี่ โอ้โห เนื้อเป็นกระแสสวยงาม นะครับโอ้โห องค์นี้ หลวงปู่ทวดครับ โอ้โหด้านหลัง เก่าครับ โอ้โหเนื้อ โอ้โหเนื้อโลหะเก่า นะครับ05นะครับ05องค์ต่อไป โอ้หลายองค์เลย คลิปนี้ถ้าจะยาวหน่อย นี่ อะไรเนี่ยโอ้ โอ้สมเด็จ โอ้ พิมพ์อะไรเส้นได้นะครับโอ้สวยสวย โอ้โหนี่ด้านหลัง เอ้าองค์ต่อไปรีบหน่อยรีบหน่อยพาเยอะ โอ้ โอ้อันนี้กุเก่า นะครับลพบุรีลพบุรี นะครับนาคปรกนาคปรกยอดขุนพล ยอดขุนพลนาคปรกโอ้โหองค์นี้ก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยหลังลายผ้า ซีดสาดจีจาด เอาเล่งมือหน่อยเอามีเหรียญหน่อย หลวง เดี๋ยวดูก็เจริญอะไรเจริญพร อะไรนี่เจริญพร เจริญพรเดี๋ยววัดโบสถ์ ใช่ไหม วัดโบสถ์วรดิต ป่าโมกอ่างทอง วัดโบสถ์วร อะไรเนี่ย วรดิตนะครับนี่โอ้ย เจริญพร อาจารย์อะไรอ่ะเดี๋ยว ต้องอ่านชื่อในพระ พระปาโมก มุนีนะครับ ครับนี่ เจริญพรนะครับ เอาต่อไปอุ้ย อันนี้เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าหลวงพ่อเพชร นะครับเหรียญรอหลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชรนี่ก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับนี่ ของจังหวัดอะไรล่ะพิจิตรใช่ไหมครับ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับเอาดูต่อไปเยอะครับเยอะ พระเมานี่เยอะมาก อันนี้เป็นพระ เงิน นะครับเนื้อเงิน ชินเงิน เนื้อเงินนะครับ ลีลาครับลีลาทุ่งเศรษฐี เอาต่อไปองค์นี้ใหม่องค์นี้เป็นพระใหม่25 พุทธศตวรรษนะครับ อันนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย พระ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก อะไร <laughs> เดี๋ยวนะ พระอะไร พระพุทธ อะไร200 ปีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขยายหน่อย อ่านว่าอยากรู้จริงๆเลย อ๋อ อะไรพุทธเนี่ย พุทธ200 ปีอะไร พุทธ พุทธชยันอะไร อ๋อพุทธชยันตี ใช่ไหม นั่นแหละพุทธชยันตีอะไรเนี่ย นี่ไงพระพุทธ20 26อะไร พระพุทธ26 ศตวรรษ แล้วอะไรเนี่ย พระพุทธชยันตี อะไร600 ปีแหม ก็จะอ่านได้อันนี้ก็ทำเหมือน25 พุทธศตวรรษนะครับ องค์ต่อไป คืออันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันต้องไปหาความรู้โอ้มีด้วยมีเลขด้วย4 4 5 4โอ้ย ครับเชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าเพื่อนๆฤาษี นะครับองค์พระฤาษี อันนี้ อะไร โอ้เดี๋ยวพลิกกลับดูด้านหน้า อ๋อกิ่งเมฆพัดโอ้โห ไม่เคยเห็นนะครับกิ่งทำด้วยเมฆพัด โอ้เยอะเลยโอ้นี่ อะไรเนี่ยหลวงพ่อคง อะไรสวรโน หลวงพ่อคงสุวรรณโน อ๋อนี่เหรียญเก่า2483นะครับ งานทำบุญอายุ106 ปี นะวัด สัมปะงาม ฉะเชิงเทรานะครับ นี่โอ้โห สวยครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ดูไม่ออก นะครับเป็นพวก ว่านนะเนื้อว่าน พระอะไรดูไม่ออกนะครับ เอาตะกรุดที่ไหนอะ ตะกรุดที่ไหนเอ่ย ใครรู้ช่วยบอกที ตะกรุดมีสองดอกนี่อีกดอก อันนี้เขียนว่ามงคลมหาลาภนะครับ เอ้ามีนี่อีกนิดนึง พระพุทธ หลวงพ่อโสธร สองหน้า นะครับ นะครับสองหน้านะครับ เอามีรูปถ่าย หลวงพ่อกวย นะครับ อันนี้ก็คงจะหลวง อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อกวย ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เพื่อนๆครับวันนี้ก็ นะได้ไปเหมาพระมา ก็นะครับก็คงจะ เป็นไงเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนะครับวันนี้ก็เนี่ยไปเหมาพระมาก็ เชื่อหรือไม่ใช่หรือเปล่าจะมีแท้สักกี่องค์หรือว่า <laughs> จะต้องแบบว่า อะไรอะอยู่กับกง <laughs> จะอยู่กับกงหรือว่าจะไปต่อได้ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ